เมื่อคืนนี้คาแต่อันกินข้าวกินน้ำดึกเลย ค่ำ <coughs> ค่ำพ้อแต่เมื่อคืนนี้ก็ ดอกกำลังงามบ่อ้ายน้อง โอ้ย เสียดายเนาะ ดอกจุ่มๆ งามๆ หมกแซ่บกว่ากันเด้ พาอ้ายน้องมาเก็บเห็ดขาวครับ ออกหลายขนาด ลืมเบิ่งว่าเมื่อคืนนี้ คำเก็บแต่เมื่อคืนนี้ก็คักบ่นี้ หลายขนาด ออนซอน แม่บานว่าเอาไปหมกบ่ บานก็ซ่างเอาอันตัดตีนแล้วสินี่ ซอย ซอย ซอยให้มันเป็นตอนน้อย จั่งเอาไปหมกกิน ฮ้อนๆ ข้าวเหนียวจ้ำ คุ้ยเอา คุ้ยเอา แซ่บไปเนาะ ขอนนี้บ่ได้ปลูกเด้ บ่ได้เอาเชื้อเอาแต่ซื่อ แต่ว่าอันตัดกอม่วงออกจากบริเวณที่นาต่อเติมเฮือนซะดอก ขอนเลยเอามาถิ่มไว้นี้ เห็ดออกเซย ตั้งกิน ยุงหลายเท่าวะ โอ้ เสียดาย คำเห็นแต่เมื่อคืนนี้ ดอกความงามเนาะ เมื่อคืนนี้ผมบ่ได้เลาะเบิ่ง คาแต่ลุ้นว่าฝนน่ะตกน่ะตกอยู่เลย บ่ได้เลาะเบิ่งหั้นเบิ่งนี้ เลาะเฮือนซะดอก